แค่นั้นแล้วเขาก็ไปแต่งเนื้อเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีแต่งเนื้อครบอีกทีหนึ่งปล่อยให้กับทุกคนได้ดูพี่คิงกับพี่ออฟแต่งอ๋อเต็มเพลงเพลงก็เต็มเต็มครบนะครบครบเราห้ามเลิกนะเลิกไม่มีเยอะใหญ่กับเราเลยนะแล้วแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อยอ่ะสวัสดีทุกคนนะฮะอันนี้คือไลฟ์แล้วใช่ไหมไลฟ์แล้วสวัสดีทุกคนนะครับมาแล้วนะฮะอ่ะ ไลฟ์ที่ทุกคนรอคอยเขื่อนบ้านไร่สมัยไฮโซครับทักทายคุณผู้ชมหน่อยอีพีนี้ก็เป็นอีพีสุดท้ายแล้วยังไม่ไปไหนยังไม่จบเพราะวันนี้แปดเก้าสุดท้ายของอาทิตย์สุดท้ายของอาทิตย์อ่าชัยเพราะวันนี้วันอังคารแล้วเนาะอันนี้วันอังคารแล้วโอเคอ่ะทักทายคุณผู้ชมหน่อยครับสวัสดีค่ะมุกมุกดาณลินลักษณ์นะคะรับบทเป็นโฉมโสภาค่ะที่แม่ปวดท้องตลอดเวลาครับผมทักทายทุกคนที่เข้ามา ชมกันนะครับทั้งหมด2 4 7 7 7นริเจิปคนนะฮะเกินเหตุนะไ่จริงใช่พันกว่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่อยู่างหน้นายทำไมยอดไลฟ์เราคนดูน้อยกว่ายูโรไลฟ์ทันไม่ได้นะำฉันไม่ยอมนะำเดินยูโรข้อสิออเออ จะต้องหลอกล้อไม่ได้ไม่ได้มันยังเป็นความลับอยู่มันอยู่ห้องข้างๆเนี่ยมันมันเป็นความลับอยู่อ๋อหรอไม่ยังเปิดตัวไม่ได้อ๋อใช่วันนี้หลายคนเนี่ยมาช่องใช่จะบอกไม่ได้ว่าทําอะไรกันนะใช่มันลับขนาดนั้นเลยเหรอลับรับเดี๋พูดเลยเดี๋ยวมันหลุดตัวกลัวเหรอโอเคได้ไม่พูด่พูดีกว่าเงินพูดถึงละครเราดีกว่านะคะเธอเบาเพลงหน่อยได้ไหมอ๋อเฮ้อย่าเพิ่งก่อนจะไปฟิตแบกวันนี้มีของแจกนี่เออพูดถึงของแจกอ่ะพี่เคมีมุกดาพี่ฝากไม้หน่อยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามีของมาแจกด้วยนะคะทุกคนเป็นนีโปสเตอร์ละครเซ็นของทุกคนใช่ไหมเอออุ้ยสวยเหมือนตัวจริงอยู่นะทำไมมันดังแม่เนี่ยทำไมไม่มีขีดไม่มีดังขึ้นอะไรเลยได้เย็นปกติใช่บเราปกตินี่แค่สัญญาณคือมันดังอยู่เออทรัลเมสซีนะคะอ่ะนี่มีโปสเตอร์อย่างนี้นะคะที่น้องๆเซ็นมาแล้วรวมถึงไดอารี่จากช่อง7 HD ครับอ่านี่เธอมีกันหรือยังมีแล้วอ่ะมีแล้วนะยัง เรืงใหมย่มย,มย,ยังไม่มีค่ะเออดิเดี๋ยววันนี้จะให้เป็นเซตเลยนะคะทั้งหมด5รางวัลด้วยกันง่ายๆเลยนะคะเพียงแค่คุณคอมเมนต์เข้ามานะคะว่าคุณประทับใจฉากไหนในละครเขยบ้านไร่สบายไฮโซม,มากที่สุดความเห็นที่โดนใจทีมงานนะคะก็จะรับเซตนี้ไปเลยหรางวัลเดี๋ยวเข้มกับมุกดาเซ็นสดๆให้ไปเลยเอ้อะถ้าถามเข้มมุกดาประทับใจฉากไหนมากที่สุดอันนี้ใครอะอันนี้บิ๊กไง ลายเซนบิ๊กกฤษดาใช่เขาในไอบีไอจีเขาจะเป็นหน้าคนเนี่ยเธอต้องไม่เครียดลายเซนเธอให้มันแบบว่าน่ารักน่ารักหน่อยอะอย่างเงี้ยเธอหอขีบใหญ่เลยใช่เออคือคือจบออกมาก็แปะกันผีได้กันผีเหรอเป็นยันเหรอเป็นยันกันผีโอ้ถึงว่าทักอังคาเข้าตรงนี้ไม่ได้เลยกันผีกันผีค่ะ อ๋อต่อไปเขาจะเป็นพิธีกรคู่คุณใช่ไหมถูกต้องด้านอังจาเขาจะไปสดๆบทไม่มีฮะพิธีกรมีคู่ใช่ไหมคู่เลยอต้งรอตติดามวันนี้เซอร์ไพรส์กว่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เพราะว่าเขาชอบอยู่กับดาราชายกลับมาที่เรื่องของเราฮะกลับมาที่เรื่องของเราโอเคเดี๋ยวมอบให้นะครับผิวเข้ามานะฮะว่าคุณประทับใจฉากไหนมากที่สุดครับไม่มีไหมเนี่ยไม่มีฉันไม่มีอันเดียวเสี่ยวทุกคนโอเคเราเรามีบริการโยกฮะโยกโยกให้ อะถ้าถามฉากบรรับใจแค่บรรทับใจฉากไหนละครเรื่องนี้หลายฉากหลายฉากแสดงว่าคิดไม่ทันไม่ใช่มันมันหลายฉากตั้งแต่ต้นตั้งแต่ต้นเรื่องมาเนี่ยทุกคนก็จะได้เห็นหลายๆมุมของป๋านินเหมือนกันทั้งอยู่บ้านไร่ก็จะมีมุมที่รู้สึกว่าเป็นหัวหน้าหัวหน้าแก๊งก็สามารถดูแลลูกน้องได้ดูแลเพื่อนฝูงหรือว่าดูแลดูแลคนในจังหวะตำบลบ้านเกิดตัวเองได้ พอเข้ามาอยู่ในบ้านของแม่ยายก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างได้เล็กๆ,ๆน้อยๆแล้วก็มีหลายๆอย่างที่แสดงออกถึงความเฉลียวฉลาดของเขาด้วยอ,อะไรเงี้ยซึ่งซึ่งซึ่งถึงถึงบอกว่ามีหลายฉากที่ประทับใจเออพราะทุกฉากเราเล่นสุดทุกฉากอยู่แล้วนะฮะสนุกทุกฉากแล้วก็จะบอกว่าเป็นละครที่เราได้เห็นอีกมุมหนึ่งของเข้มเหมือนกันนะเขาก็จะเป็นคนบอกว่าดูแบบดูเคลนขึมแล้วพร้อมจะไฟอ่ะให้กับคนที่เขารักเค่งขึมเออมีความเค่นขึมอยู่บ้างอะอยู่บ้าง บางซีนบางซีนอ๋อ,อ,อมุกหาไม่เจอหรอกเพราะหายากอ๋อหรอไปนสวนนี้อยู่นะฮะอ๋อมุกดาเหรอมุกดาชอบฉากไหนจ้าละครเรื่องนี้ตอนนี้เหรอชอบซีนตกน้ำค่ะเมื่อคืนเหรอใช่เออแอปหรือเปล่าหนุ่มโชกเป็นฉากนี้ประทับใจมากเพราะอะไรอ่ะหนา,าเวเย็นมากอ๋อหนาวเย็นมากแล้วผมต้องถอดเสื้อลงอ่ะเออแล้วถ่ายกันเน่ะปากก็สั่นพูดก็ต้องพูดอ่ะเออเย็นมุกยังไงต่อวะใช่ คือน้ำผ้าสี่สามสองก็คือเนี่ยปักสั่นีีก็สั่นเพราะว่าตอนนั้น่ะเป็นช่วงที่อากาศเย็นพอดีแล้วก็บวกกับเราถ่ายตอนเช้าปะเช้าแบบไม่ไม่เช้ามากแต่ก็เช้าอะค่ะมันเลยน้ําเย็นกว่าปกอะอพนักสรุปเช้าหรือไม่เช้าไม่เช้ามากแต่ก็เช้าแต่เย็นอะเพราช่วงเย็นถ่ายช่วงเย็นเลยวันแล้วนะสรุปถ่ายเย็นหรือถ่ายเช้าถ่ายเย็นเพราะว่าซีนต่อไปเป็นซีนขึ้นนั่งร้านละแต่น้ำยัาเย็นอยู่ใช่แล้วหนูก็ลงไปลูก็ยิงช่วงเย็นอะยิ่งหนาวอ่ะแล้วสรุปตอนเช้า เอาเป็นมันเหมือนแบบผมเพิ่งโดนต่อเออผมเพิ่งโดนต่อต่อยมาออต่อยนานยังเพิ่งต่อยอ๋ออแล้วต่อยนานยังเพิ่งต่อยเอาสรุปว่าอะไรต่อยต่อต่อยแล้วต่อยนานยังเพิ่งต่อยสรุปว่านี่ก็เหมือนกันน้ําตอนนั้นเย็นไหมเย็นครับเล่นตอนไหนตอนเช้าอ้าสรุปว่าเล่นตอนเช้าตอนเย็นเล่นตอนเช้าน้ําเย็นไหมเย็นมันคืออย่างงี้แล้วสรุปมุกนาคิดว่าเป็นตอนเช้าหรือตอนเย็น ตอนเย็นะตอนเย็นดีมากนะคะมันซึ่งมันหนาวแล้วตอนนั้นอะผมรู้สึกว่าเลือดในร่างกายผมกำลังจะเกาะเป็นตัวมันเย็นมากจริงจริงไร่งกระตุกสั่นแบบสั่นนะมันหนาวมากไม่แล้วถ่ากระโดดลงไปในน้ําตกเมื่อคืนเนี่ยถ้าใครดูนะแบบลงไปแบบจริงจังมากเลยอะน้ำกระจายผมถามพี่เวสพี่เวสพี่พุ่งเหลาได้เทพไหมพี่ไม่เอาอะเอาแบบลบปกติ โกเตง่ายวะไอเราก็พยายามหาท่าที่มันปกติมากที่สุดก็คือวิ่งอ่ะก็คือวิ่งลงแล้วพอดีว่าไอ้ตรงก่อนลงอ่ะมันเป็นโคนที่ลึกมากลงไปอ่ะมันก็สุดขาเราพอดีแล้วไปต่อไม่ได้มันก็ดึงเรากลับเรากลับกลจะไปถึงเขาก็ใช้เวลาหน่อยเนะฮะแต่มีคนบอกว่าชอบฉากที่ป่านนินพูดภาษาอังกฤษค่ะทุกคนอึ้งไปเลยไม่ใช่ครับทุกคนอึ้งผมก็อึ้งพูดได้ยังไงเธอท่องนานมา ห้องอยู่สี่เดือนเป็นสฉากนี้เนี่ยอย่างที่บอกก่อนหน้านี้แล้วว่าเป็นฉากที่ผมเครียดมากที่สุดเพราะว่าค่อนข้างี่พูดยาวจริงๆอ่ะมียาวนะอีกยาวมากอะไรเงี้ยแล้วพูดเราก็ค่อนข้างี่เครียดเพราะว่าบางเรากลัวว่าสำเนียงเอยศั์เอยภาษาเอยกลัวมันไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยคนดพันสี่ล้วกลัวกลัวเรื่องศั์พันสี่เนี่ยจะมีคนเคิร์มเ่ะเคิร์มเหรอเราก็กลัวเราก็เตรียมตัวนานแล้วพอใกล้วันเขาก็เปลี่ยน เปลี่ยนเรื่อยๆเปลี่ยนเรื่อยๆเราก็ต้องจําใหม่จำใหม่จําใหม่เรื่อยๆไปอยู่หน้าเซตก็เปลี่ยนใหม่อีกคำพูดนะประโยคเพราะว่าคนที่เข้าด้วยที่เป็นไมเคิลเนี่ยเขาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษพอดีอเขาก็เลยจับใช่ครับก็เลยได้ได้เรียวๆตรงนั้นเลยนะสำเนียงเขาเป็นยังไงบ้างจ๊ะีดี ดีดีดีเก่งมาเก่งเก่งแล้วเห็นความพยายามของเขาเออใช่ไหมอ่ะก็เป็นอีกเรื่องที่ยากเนาะตอนถ่ายก็ไล่ทุกคนออกบอกพี่เพชรถ้ามีคนอยู่ผมก็ไม่ถ่ายพี่ทำไมอ่ะดันเลยเออดันเขาใจแค่ภาษาไทยพูดกับคนเยอะๆเราก็เกรงแล้วถ้าถ้าให้เรารับบทเป็นแบบเป็นพิธีกรพูดต่อหน้าคนอื่นเยอะเกรงนะใช่ยิ่งมาเป็นภาษาอังกฤษบอกพี่เพชรผมขอนะครับพี่ถ้าอยากรับเรื่องจริงๆให้ทุกคนออกไปก่อนเตอร์ไพรส์่านั้น ทำไมจ๊ะพี่เพ้นให้ทุกคนอยู่พูดผิดถูกคู่ไปก่อนหรอเพราะต้องมันต้องร่วมกับภาพกว้างอะไรอย่างเงี้ยเราต้องมีหลักจําเนาะต้องจําต้องจําต้องจําก็ผ่านมาได้ครับคุณไม่บอกอาจารย์คุณให้เทรดอาจารย์ูโลอ่ะเขาพูดภาษาอังกฤษในไลฟ์เยอะมากคะลบแลเซรลโหลแบบแฟนต่างชาติเยอะแยะไปหมดเลยจริงเหรอไม่แล้วทั่วทวันนี้เขาเขาเปลี่ยนมาแล้วเขาเปลี่ยนแล้ว่าหรอตั้งแต่นที่ดีขึ้น ตั้งแต่สามีโชั่คืนคนดูสองแสนกว่าอ้ยมั่นเลยเหรอหลวงปู่มั่นเข้าสิงหรอทุกวันนี้มีมีคนยกตำแหน่งให้เป็นสามีแห่งชาติอีกหนึ่งคนยังไงคุณยังไงก็ไม่สนใจยัยดีแล้วครับเสียงต้อนนะนี่ถ้าฉันอยู่ใกล้ๆฉันจะไปกอดตอบแล้วนะเสด็มีมุกดาคันเอากอดตอบเขาหน่อยสิอ๋อเธอริคแทางได้เหรอไม่เป็นไรนะไปต่อไปต่อไปต่อ คือจริงๆแล้วจะบอกว่าแถวนี้มียูโรอยู่ด้นะแต่ว่าเขาเข้ามาไม่ได้นะครับคุณผู้ชมเป็นความลับของราชการ <c oughs> ความลับอีกแล้วเพราะว่ากรโดนไล่ออกกันทั้งหมดนะฮะ <c oughs> อ่านี้มีคนบอกว่าอยากให้ทั้งคู่แชร์วิธีการบอกรักโดยที่ไม่มีคําว่ารักหน่อยเพราะ <c oughs> เอาจริงๆนะในละครตอนเนี้ย <c oughs> เหมือนเขาจะรักกันแล้วป่ะแต่ก็ยังมีความปากแข่งกันอยู่บ้าง <c oughs> แต่ว่าไอ้เบรกสุดท้ายก็เห็นมุกดาววิ่งเข้าไปกอดอยู่นะตอนที่แบบว่าเข้มไปเถียงกับพี่ปังเนาะ เออเขาบอกรักแล้วแต่สองคนนี้มีวิธีการที่บอกรักแบบไม่บอกรักมั้งไหมไม่บอกว่าไม่มีคําว่ารักอยู่ในประโยคนะมีไหมอุ้ยเครียดเลยเครียดเครียดไม่เครียดถ้าเป็นหนูหนูก็เลือกที่สะกดทำไมอะทำไมอะคนการกอดก็คือมันพิเศษแล้วไงถ้าถ้าเราไปกอดเองนะครับใช่มันมันถ้าระยะเวลาผ่านมาคือถ้าเราไม่ได้พูดอะไรกันแต่ว่าจริงๆเราไปกอดด้วยแบบ ด้วยอะไรก็ตามเป็นห่วงหรืออะไรก็ตามก็คือเขามีความสําคัญกับเราเออตอบดีนะเางทีการกอดมันก็ไม่ต้องพูดเนอะชเออในมันอยู่ได้ในทุกๆโมเมนต์ไงทั้งความสุขความเศร้าต่างๆแต,<ช>แต่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ก่อนหน้านั้นมีอะไรเกิดขึ้นนะไม่ใช่แบบเออไปเจอเรื่องอะไรแย่ๆมากอดอันนั้นก็คือจะกอดตอบเจอเรื่องแย่ไหมช่วงเนี้ย ไม่แย่เออไม่แย่นะโอเคโอเค,อเคดได,ชด้ชีวิตดีอ่ะชีวิตดีโอเคข้ามไปเดี๋ยวฉันกอดแทนนะคะอ่ะคุณเข้มละ่ะคุณเข้มมีวิธีการบอกรักแบบไม่มีคําว่ารักไหมเอาตรงๆนะไม่เอาเรื่อ,ของขำว่ของนะไม่ขำว่าของโอเคอเคเรียดกอาฉากน,ะนั้นอ,อีกดววิธีการบอกรักโดยโดยที่ไม่ไม่ไม่มีคําว่ารักก็คงเป็นเป็นการดูแลแหละครับการดูแลการกระทําเสียงดังออกคําพูด อ่าอะขยายความหน่อยคือยังไงการดูแลเนี่ยครับแล้วสำหรับอะไรสําหรับครอบครัวสําหรับแฟนสำหรับอะไรเงี้ยก็คงดูแลเทาเขาต้องการอะไรเราก็คงซัพพอร์ตเขาในทุกๆเรื่องแหละครับก็คงถ้าเกิดว่ามีเรื่องเครียดปรึกษาได้ให้กําลังใจกันได้มีคําแนะนําให้กันได้ครับดูแลกันได้อะไรเงี้ยถ้าเครียดเรื่องเงินปรึกษาได้ไหมปรึกษาได้ครับอ๋อมุกตา พี่ังไม่มีค่าเช่าบ้านเลยเดือนที่แล้วยังไม่ได้จ่ายเลยเธอเธอว่าเข้มเขาจะช่วยฉันได้ไหมได้ยได้ร้อยละห้าสิบโอ๊ยไม่ต้องช่วยช่วยได้ดอกแพงอ่ะร้อยละยี่สิบก็ได้ลดลงมาหยวนๆนพี่น้องกันไม่ต้องพูดไม่ต้องลดแล้วถ้าลดขนาดนั้นเออแสดงว่าแต่ละคนก็จะมีวิธีการของตัวเองเนาะอ่ะแต่ตอนนี้เนี่ยนะฮะอยากจะบอกว่าคุณหญิงซีรีแม่ยายในเรื่องพี่ตองสาวิตรีไม่แผ่วเลยนะ เมืบบ่อวานก็แสดงละครใส่เธอถูกต้องไหมใช่ใช่ค่ะคิดว่าเป็นแฟนน,นิน,นอ,อีกคนนึงเออสุดท้ายเขาหึงลูกเขยหรือเปล่ารงงหรอือไง้าเขาหึงลูกเขยตลอดเวลานะคะแม่สิรีจริงๆคือแบบพอมีปัญหาหรืออะไรกันอย่างเงี้ยแม่ก็จะเข้ามาขวางเหมือนแบบแล้วกลายเป็นแม่เนี่ยได้อยู่ใกล้นินมากกว่าเราอโอ้โหน่าดิเธอได้ถามพี่เพชรกันไหมว่าสรุปแม่ย่ายังไงเนี่ย ก็ตลกตลกสายพี่เฟซแม่ยายเหมือนแฟนเลยตอนเนี้ยแบบจะงอนกันจาใครเข้ามาเนี่ยแม่ยายก็จะไปขวางจะแบบด่าแทนลูกเสมอลูกได้แค่งอนแล้วหนีไปอะไรยเงี้ยเออก็คือต้องเปลี่ยนใหม่แล้วจะไม่พูดว่าแม่ยายแล้วต้องเป็นคุณแม่ ใหก็เสียงสูงใส่หน่อยแม่มันคุ้นๆนะครับคุนแม่มันคุ้นคุนแฮแม่เป็นไรอ่ะต้องถามหน่อยเอ้าท่านมันรู้สึกแบบเย็นๆยังไงไม่รู้เย็นเหรอเอ้เพราะว่าอยากถามว่าแม่เป็นอะไรอ่ะอ๋อเอางี้มีอะไรอยากบอกคุณสิวสีในเรื่องไหมนี่เราอยากบอกเขาไหมผิวสีในเรื่องแม่ หยุดได้แล้วหรอหรือยังไงให้หยุดได้แล้วอันนี้คือในเรื่องเนาะคือเปลี่ยนรูมมองใหม่ซะแล้วครอบครัวเราจะได้มีความสุขอันนี้คือบอกพี่ต๋องนะคะบอกพี่ต๋องสามทีใช่ไงก็บอกว่าเปลี่ยนความคิดใหม่เอาอะไรที่มันถูกต้องอเข้ามาอยู่ในชีวิตตัวเองบ้างจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขคนจะได้ไม่ต้องลงทวิตด่าใช่ไงคนในละครไงได้ไงใช่ไหมล่ะ ใช่ป่ะเพราะว่าคนด่าเพราะว่าแม่กีดการเออกีดกันเราสองแสดงละครตลอดใช่กีดกันเราสองคนอยู่ตลอดเวลาคุณแม่ก็ต้องโดนด่าเป็นประจำก็เลยว่าปรับความเข้าใจใหม่ปรับแนวคิดใหม่นี่มันถูกต้องตอนนี้คุณตั้มหน้าเหลือสองนิ้วอยู่นะกินปลาต้องโก๋ไหมกินปลาต้องโก๋ไหมเคยไปเล่นสบายโซเนี่ยเออเคยไปเล่นสบายโซนะครับเคยไปเล่นสบายโซนะอ่ะมุกดาล่ะอย่าบอกกับคุณแม่ตัวเองไหม คุณหญิงซิรีไม่บอกนะไม่บอกอะไรทั้งนั้นตอนนี้เปลี่ยนเราเปลี่ยนเรื่องไปแล้วอ่ะจริงๆวันนี้เรามีฉากฉากหนึ่งที่อยากให้เข้มกับม้งดานเนี่ยเล่นกันแบบสดๆเพราะว่ามันเป็นฉากที่น่าประทับใจเหมือนกันเอ้าเธอเจ้าที่ผีในห้องบอกว่าไม่พอใจหรอนี่คือก็คือจากปลาท้องโกอ่ะน้องๆจับกันได้ไหมฉากนี้อ่ะให้ดูอ่ะเพิ่มเสียงยังไงจ๊ะบ้านไม่มีอันทักเธอเสียงอะไรวะอ๋อเออนี่ไงอันนี้ผม นนีี่ฝักอันนี้คุณอันนี้คุณอันนี้ผมรีแอคสดๆนะจ๊ะอันนี้แล้วไงต่อเห็งนะมีกันแล้วกันโอ้ยอแออยู่นะเพราะหวานอยู่นะบักรินเนี่ยผิดสาวเก่งเนาะเป็นคนที่อ่อยเป็นคนที่อ่อยวนที่หยอด อ้อยเก่งเหรอโดยธรรมชาติของเขาไม่ได้คิดว่าจะทำให้ให้คุณชนชอบหรอกแค่รู้สึกว่าเราอยากทําอะไรให้เราก็แสดงออกให้เห็นแล้วก็จริงๆอ่ะมันแทบจะไม่ได้มีความหมายอะไรเลยอนอกจากเรื่องที่เขาอยากใส่ใจคนที่อยู่ข,ข้างเขาแค่นั้นเองออมไมโครเวฟว์อบอุ่นเนาะอ,อบอุ่นอบอุ่นกว่าคุณไอกระทรงกระสานโมตัสสะอะไรอ่ะสามีชคือว่าเขาไม่ได้นะทำไมล่ะ แฟนคลับเขาแรงนะเขาเป็นอะไรเขาเป็นอะไรตำแหน่งเขาสามีแห่งชาติสามีแห่งชาติจะไปว่าคุณขยะแบบนี้ไม่ได้อะไรนะกัตระย์กัตระย์ชื่ออะไรนะคุณกัตระย์คุณกัตระย์เออไม่ใช่คุณขยะจไปว่าเขาแบบนี้ไม่ได้ยิ้มให้คนเป็นโร่ร้องไห้กับตัวเองโอ้ฉันปวดหัวอ่าก้าแซวนะครับเพราะเขาอยู่แถวนี้นะครับพยายามอีกครั้งขอโทษขอโทษแฟนคลับยู่โล้แกล้งกันเล่นขอโทษนะขอโทษนะเยายายามุกดาพูดหมดเลยเธอก็เห็น ตั้งแต่ครึ่งคลิปแล้วเนี่ยอ๋อเหรออะจำฉากนี้ได้ไหมอยากให้แบบหยอดกันแบบสดๆเพราะเรามีปลาต้องโกนะ้ที่ทอดมาตั้งแต่เมื่อเช้าน่าแต่เมื่อเช้าของเมื่อวานพี่กินไหมไม่กินดิโอเคเอามาอ่าไหนลองสีมาฮะนี่นี่อ่าต้องมีนิดนึงพี่นิวให้คิว,วเพราะว่ากระโปรงมุกดานี่คือแหวกไปถึงห้าแยกลาดพร้าวแล้วนะคะตอนเนี้ยโอเคมาพร้อมนะอ่าห้าสี่ สามสองหนึ่งแอคชั่นโอ้โหคุณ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 เจ็บมันเจ็บมันเจ็บมากมากเลยนะเนี่ยอะไรของนายเนี่ยก็คุณแยกเขาออกจากกันแบบนี้มันก็ต้องเจ็บปวดเป็นธรรมดาแล้วไม่มีอะไรให้ผมตัดเลยหรอกเขาเราจะฉีกกันอย่างนี้เลยก็ฉีกไปเลยมันก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมฮะเป็นเรื่องปกติฮะวิธีการกินปลาต้องโกมันต้องแบบนี้โอ้โห แฟนละครยังไงนะอันนี้ของคุณอันนี้ผมอันนี้คุณอันนี้คุณอันนี้ผมเห็นไหมว่าเรายังมีกันและกันอยู่เหมือนเดิมแฟนละครไอ้ม้วนชาวบ้านแปดอ้าวแล้วไงต่อ แค่นี้เหรอทำไมมีหยอดเขากลับเลยเขาหยอดเธอขนาดนั้นน้าหนูโฉมว่าได้ค่ะเย็นนี้จะกันที่กระท่อมไม่มีหรอพูดมุมกลับวะพุมกลับสอนเอาข้อคามเอาแคน่ารักมากฝ่มือเออเนี่ยเห็นปะจะบอกว่าเขาเป็นเคมีที่ดีมากนะคุณผู้ชมทั้งทั้งเท้มกับมุกดาได้เลยจ้ะคือขนาดฉากอะไรแบบนี้เล็กๆน้อยๆเออเธอดูแบบเป็นเคมีที่เข้ากัน อยากจะมีละคร,รเรื่องที่สาที่4ต่อไหมครับเปลี่ยนถ้ามีโอกาสค่ะถ้าถ้ามีโอกาสได้ร่รวมง,งาน,นกันอีกก็คงจะดีค่ะยังไงก็เป็นเป็นคนที่เราเคยร่วมงานมาด้วยแล้วรู้จักกันมา <c ười> ข,ยขยับจอขยับจอขยับจอมันเออรู้จักรู้จักกันพอสมควรแล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนที่ร่วมงานด้วยง่ายแล้วก็ไม่ว่าเราจะเล่นบทบาทอะไรเราสามารถ อะดัเข้ากับเขาได้ง่ายค่ะเออคุยกันได้เนาะอะเข้มหน่อยถ้ามีโอกาสเรื่องที่3เรื่องที่4่ตามมาว่าไงดีครับดีครับใช่นะก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคู่กันละครเรื่องอะไรบ่วงวิมาลาอันนั้นพูดแล้วพูดไแล้วมันเป็นภาคต่อที่เรายังต้องคงรับผิดชอบร่วมกันอยู่นะครับผมในเรื่องบ่วงวิมาลานะครับผมก็ยังยังมีผลงานร่วมกันให้กับแฟนๆได้ชมกันอยู่ครับ แต่ว่าจริงๆอันนี้อย่าลืมนะเพราะคุณหญิงปนิตาคือไม่ได้เลยนะฮะถ้าไม่พูดถึงละครเรื่องนี้แม่จะโกรธหรือแม่จะกริ้วนะเออเพราะว่าตอนแรกเนี่ยมารับเชิญเฉยๆได้ข่าวแต่เล่นจริงเนี่ยเล่นเล่นไปกี่ตอนแล้วตอนนี้เยอะเยอะมากเลยนะฮะเกือบจะเกือบจะทั้งเรื่องครับเออเกือบจะทั้งเรื่องเนาะโอเคนะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามแฟนๆหน่อยแล้วกันเพราะใกล้สี่โมงเย็นแล้วนะฮะเดี๋ยวนิวมีธุระฮะเดี๋ยวจะไปตัดเส้นทางมาเทิงคืนนี้ทำหลากหลายหน้าที่โอเคอ่ะเดี๋ยว ตอบคันถามแฟนๆหน่อยแล้วกันเนาะนะฮะอ่ามีคนถามว่าหลังจากละครจบจะมีโปรเจกต์มิสติ้งไหมคะเออเหมือนครั้งที่แล้วเห็นไหมไม่น่าไม่น่าใจฮะไม่น่าใจก็คือไม่แน่ใจบวกกับยังไม่รู้ต้องถามติ่งนะฮะพี่ติ่งผู้จัดการพี่ติ่งไงพี่ติ่งติ่งของเข้มถามพี่หนิงด้วยเอาถามพี่หนิงด้วยเนาะมีก็คงจะต้องไปรอนู่นแหละครับบ่วงเลยฮะเออนะฮะมีคนถามว่าหากอนาคตมีโอกาสได้ร่วมงานกันอยากได้ละครแนวไหนคะ ชอบดราม่าโอ้ดราม่าเหรอดราม่าคือนางเอกโดนรถชนแขนหักสองท่อนในตอนแรกได้ไหมเป็นตัวนางเอกก่าพี่ก็ดราม่าไงปวดดราม่าไม่พอครับพระเอกก็ต้องขอทานแล้วฮะจะใส่ขอทานเจอกันเออขอทานเรือว่าเธอเป็นมาเฟียไหมแล้วเขาเป็นเหมือนกับแบบลูกแบบ คือแบบเป็นคนจนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยเออก็ดีนะไปทำผิดไว้เออแนวมาเฟียเรื่องแนวนี้หนูอยากเล่นอยู่แล้วเออหรอใช่หนูเคยพูดเออก็ดีนะเคยพูดเคยพูดไปอยู่รอบเตะสรอบแต่สองรอบแล้วแต่สองรอบแล้วอุ้ยตายแล้วเตะไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชินจะมาเปลี่ยนแตะเป็นถีบเลยก็ได้เอาโอเคอ่ะอต่อไปนะแนวไหนนะเมื่อกี้ แนวตั้งแนวมาเฟียเออก็ได้อยู่อยากถามบักนินว่าเวลาหึงคุณโชมจะโหดไหมคะเออโหดไหมโดไหมไม่โหดเวลาทุกครั้งที่ที่ไม่สบายใจหรือไม่พอใจเราก็จะค่อนข้างที่จะเขาไปคุยตรงๆว่าเหตุการณ์ที่ที่เราได้รับมาเนี่ยมันคืออะไรก็จะคุยกันได้จบในตอนนั้นอะไรเงี้ยโอเคเดี๋ยวดูต่อไปเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเกมจะพลิกแล้วคนเนี้ย จะแบบว่าจองแนวหึงหน่อยคนนี um, ้ก็จะงอเก่งเพราะเดี๋ยวจะมีลีเบียเข้ามาไม่หึงก็แย่แล้วเออใช่ไหมล่ะไม่ใช่ผู้หญิงสี่คนไม่ใช่คนเดียวไงหลอกมาโอ้มีสี่คนเลยหรอใช่ให้พูดชื่อไหมมารุมมาต้มหลุมรักแมรี่อ่ะมีใครบ้างพูดซิไม่ได้ยังบอกไม่ได้ยังบอกอาวยังบอกไม่ได้หรอบอกไม่ได้มีคุณมีคุณหญิงซีรีนก็จะก็จะมีกุ้งเสียบกับน้ำหนึ่งน้ำหนึ่งที่รู้หนึ่งแล้วมีตัวละครลับอีกมี เออนะฮะเดี๋ยวต้องรอดูหลังๆจะได้รู้ปมของป๋าว่าทําไมป๋าถึงเครียดกับความรักอเขาเป็นผู้ชายมีอดีตจะมีจะมีสไพ้ายมาโอ้ยมีสไพ้ายหรอได้นั่นก็คือพี่หนิงมาทําอะไรหนิงมาทาอะไรคุณหนิงมาทําอะไรเล่นเป็นแฟนเก่าอ๋อที่เป็นแฟนเก่าชาติที่แล้วด้วยนะคะเพราะว่าชาตินี้เกิดมาเป็นไก่หนุ่งหนิงคุณเล่นคุณเล่นคุณเล่นคำข้าคำชาติ แม่หนูขอโทษหนูขอโทษอ่ะอะปิดท้ายแล้วคุณผู้ชมทายไลฟ์แล้วนะครับผมเดี๋ยวจะให้แต่ละคนเนี่ยฝากละครเรื่องนี้กับคุณผู้ชมหน่อยครับแล้วจะคุณเข้มก่อนอันนี้หมดเวลาแล้วเบหมดเวลาแล้วเพราะว่าฉันต้องไปตัดเส้นทางบันเทิงเดี๋ยวไม่ทันเส้นทางบันเทิงคืนนี้นะเราดูด้วยนอกจากสดสดบมไม่มีโดนตัดเวลาแล้วนะแปลงมากตอนนี้ไ์สดก็โดนตัดเวลาแล้วนะ คนกำลังสนุกสนานกันแล้วก็จะตัดทิ้งไปแบบนี้ละช่วยด้วยแคมช่วยยังไงเลยพี่ฉันทำหลายน้าที่อะแคมเธออะดังโด่งดังแล้วตอนนี้บอกหน่อยเดี๋ยวว่าจะได้นำงานน้อยกว่านี้หน่อยจริงให้แคมนั่งไลฟ์สอบคนเดียวก็ได้ได้แคมคนเดียวก็ได้อะเฮ้ยอยากอยู่ด้วยได้ไหมล่ะได้ให้เราอยู่ด้วยได้ไหมอะได้หมดอยากกี่คนก็ได้อยากอยากอยากอยู่ไหมเราอยากอยู่กับเขาไหมเนี่ยได้เราไม่ได้สุดเลยเพราะได้ดูไหมดูแบบรอบ โอมากะเสจะแบบปิดรอบแล้วอ่ะคือต้องนี่ไปกินแล้วตอนนี้เอ่ออาทวนชวนคำถามเนาะก่อนฝากละครนะฮะอะอย่าลืมเดี๋ยวเรามีของมาแจกตอนนี้ยังต่อมาได้อยู่นะครับว่าคุณประทับใจฉากไหนมากที่สุดในละครเขยบ้านไร่สบายไฮโซมีของมาแจก5ชุดด้วยกันนะฮะเป็นโปสเตอร์กับไดอารี่เซ็นแบบสดๆเลยนะครับผมตอบมาได้เลยตอนนี้นะฮะ อาทิ้งทายพี่เข้มรับฝากหน่อยแล้วกครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมคืนนี้ก็ยังออนแอร์อยู่นะครับผมเป็นอีีที่10แล้วนะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนรอติดตามนะครับผมความสนุกความเข้มข้นนะครับวันนี้ก็มีเซอร์ไพรส์หลายๆอย่างมาให้กับทุกคนได้ติดตามชมกันครับนี่แรงมากมีคนบอกว่าถ้านิวหนวดไม่ว่างก็เปิดพิธีกรสิครับโอยมกดาโอ๊ยพี่นิวดีพี่นิวดีช่วยดูงานเลยให้พี่นิวเออเออบอกหน่อยว่างานไหนมีมุกดาต้องมีนิวหนวดไม่งั้นมุกดาไม่มา พ,พ, taking, พูดีพูงานไหนไม่มีพี่น right ิวหนูก oh, oh oh ah, ็ไปได้ค oh ่ะมุกดาเอานิ okay, ้วมาสิอ้ตายแล้วองค์องค์องคุณีมานชันอ่ะมุกดาไปค่ะใกยังไงก็ฝากทุกคนติดตามนะคะเคยบ้านได้สไปไฮโซคืนนี้ก็บอกเลยว่าวันนี้จะมีความเข้มข้นอีกหนึ่งอย่างเข้ามายังไงฝากเป็นกำลังใจให้ชมนินในละครเคยบ้านได้สไปไฮโซด้วยนะคะ